อภัยทานัง อามิทานัง ชินาติ การให้อภัยทานย่อมชนะเสียซึ่งการให้ทั้งปวง อภัยทานนี้เป็นการให้ทานที่ไม่ต้องลงทุนด้วยวัตถุ เป็นทานสูงสุด พระพุทธเจ้ากล่าวว่า ใครเป็นผู้มีอภัยทานประจำใจ คนนั้นก็เป็นผู้เข้าถึงปรมัตถบารมี อันเป็นบารมีสูงสุดที่ทำให้เข้าถึงซึ่งพระนิพพาน เชิญติดตามรับฟังแม่ชีหญิง แห่งวัดป่าโสมพนัสเล่าประสบการณ์การอภัยทานกันต่อเลยนะคะ
ย้อนไปถึงตอนโดนโดนโกงจนเกือบติดคุกใช่ไหมคะ อ่าใช้เวลาหกเกือบติดคุกนะคะคือขาข้างนึงอะอยู่ในคุกแล้วเพราะว่า อ่า ยาเสพติดทุกอย่างอยู่ในร้านเรา ทุกคนถ้าไม่รู้จักเราก็คิดว่าต้องเป็นเรามีส่วนร่วมแน่นอนใช่ไหมคะ อ่าใช้เวลาตรวจสอบหกเดือนค่ะ ก็ไม่มีอะไรเพราะไม่ชีไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็ก็ ปกติทุกอย่างก็เคลียร์ทุกอย่างได้ แต่ว่า ลึกๆมันเป็นแผลเนาะ มันเจ็บมากค่ะ แต่แต่วันเนี้ยพอ ย้อนกลับไปวันนั้นนะคะ มันมันไม่ได้เจ็บอีกมันไม่มีน้ำตาเลยไม่งั้นจะมานั่งพูดแบบนี้ไม่ได้นะคะ พระคุณเจ้าคือมันไม่มีอะไรแล้วด้วยธรรมะของพระเจ้าแล้วก็ พอเป็นอย่างนั้นนะคะแม่ชีเคยคิดว่า จะ บุคคลสองคนเนี้ยแม่ชีไว้ใจถึงขนาด เรียกเขาว่าพ่อบุญธรรมกับแม่บุญธรรมอะค่ะ อ่า แล้วก็ช่วยเขาหมดทั้งบ้านเลย อ่าแม่ชีเคยเคยบอกเขาเนาะ คำหนึ่งอะค่ะทางโทรศัพท์ตอนที่เกิดเรื่องแล้วว่า ขออย่าพบอย่าเจอกันอีกทุกภพชาติไป ตอนนั้นอะแม่ชีคิดแบบนั้น แต่ว่าณวันเนี้ยขอบคุณเขามากเลย เพราะว่าไม่งั้นน่ะก็จะไม่มีแม่ชีวันเนี้ย ตอนไปขยา ที่ใต้ต้นโพอ่ะแม่ชียังอธิษฐานถึงสองคนนี้ค่ะว่า อ่าวันเนี้ยเราแจ้งเราสว่างไสว เรา เราเข้าถึงธรรมมาค่ะ อ่า แล้ว เรารู้สึกดีมากที่ทุกวันนั้นน่ะผลักดันเรามาให้แบบเห็นทุกข์ชัดขึ้นแล้ว อ่าจนมีวันเนี้ย ก็ ถ้า ทำใดที่แม่ชีได้ขอให้เขาได้ด้วย แล้วก็อธิษฐานในต้นโพว่าขอให้เขามีความสุขปราศจากทุกข์ ถ้าเจอกันอีกอ่ะก็จะให้ธรรมะเขา ยังคิดแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันมันไม่ได้คิดอะไรแล้วมันอโหสิหมดเลยอะในจิตอะ แปลกมากเลยค่ะ ที่นั่นศักดิ์สิทธิ์แล้วก็แบบจริงๆอะค่ะ พอแม่ชีไปดารัมซาลากับพระเดชพระคุณหลวงพ่อกำลังก่อนมาเนี่ยสัก สามสี่ วันเนี่ยค่ะ กำลังเดินจงกรมอยู่โทรศัพท์ดังค่ะ อ่า ก็บอกก็เขาก็บอกเป็นแม่บุญธรรมก่อน บอกว่าขอโทษ ขอขมากรรมแม่ชี ขอโทษนะลูกที่แม่ทำไว้อะไรอย่างเงี้ย คือตอนเนี้ยเขาลำบากมาก แทบจะไม่มีกินเลยอะค่ะ แทบจะไม่ คือไม่มีที่อยู่ที่นอน พ่อแม่ตายค่ะ ลูก ลูกติดยาติดคุก ที่บาปกรรมที่เขาทำไว้นะคะ แล้วก็ เจอต้องหนีอะค่ะ ต้องหนีคดีความต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่ชีก็ไม่รู้ว่าพอจากแม่ชีไปเขาไปทำอะไรบ้างนะคะ ขอขมากรรมแล้วก็ร้องไห้อย่างหนัก บอกก็ขอโทษเรา เพราะว่าเขาก็พูดคำว่าในชีวิตเขาเนี่ยไม่เคยมีใคร เจอคนดีเท่าเราเลย ประมาณนี้ค่ะ คือพอบางคนบางคนเนี่ย ถ้าเจอคนดีเราจะเคารพและเกรงใจใช่ไหมคะ แต่บางคนอ่ะพอเขาดีกับเรามากเราจะบอกโง่จังเดี๋ยวกูหลอกให้หมดเลยใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นสองแบบ ทีเนี้ย อ่าเขาก็ขอขมากรรมแม่ชีบอกไม่เป็นไรแม่ อ่าหนูว่าไม่ติดค้างอะไรแม่เลยอโหสิกรรมให้ทั้งหมด ตอนเนี้ยรู้ไหมหนูว่าเป็นแม่ชีนะ ตอนเนี้ยมาเผยแพร่ธรรมพุทธเจ้า เขาก็อึ้งไปแล้วก็ ก็ให้พรเขา ก็คุยอยู่ชั่วโมงหนึ่ง ก็ปล่อยให้เขาอัด คุยไปอะนะ เราก็ได้เป็นผู้ฟังที่ดี แล้วก็ให้พรเขาเสร็จบอกว่า เดี๋ยวถ้ากลับมาเมืองไทยก็ให้โทรหานะ โกงไป เกือบสิบล้านนะคะ แล้วก็ทำหนี้สินไว้อีกสามล้าน แล้วก็ยึดรถอะไรไปหมดเลย อ่า ก็สิบกว่าล้านนะคะ แล้ว พอวางสายอีกสักประมาณสามชั่วโมง วันเดียวกันนะคะ พ่อบุญธรรมโทรมาจากพม่า แบบเดียวกันเลย โดยไม่ได้นัดหมาย อ่า โทรมาขอขมากรรมแม่ชี ค่ะ แม่ชีก็ พูดเหมือนกับพูดกับแม่บุญธรรมอะค่ะ ว่าไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรแล้ว เมื่อก่อนน่ะ คิดว่าอย่าพบอย่าเจอกันอีกเลย ทุกภพชาติไป แต่วันนี้ขอบคุณนะ ถ้าย้อน time machine กลับไปได้ นะคะ โดเรมอนมารับแม่ชีเนาะ เอา เอา time machine มารับ ย้อนกลับไปได้อะ แม่ชีก็บอกเขาว่า แม่ชีก็ยังยืนยันว่าให้เกิดเหตุการณ์โกงนี้แหละ โกงแบบ ทุกคือที่เชียงรายอ่ะ สุขที่สุดในชีวิตก็เชียงรายนะคะ ทุกข์ที่สุดในชีวิตก็เชียงรายแล้วก็บำเพ็ญบารมีเยอะที่สุดก็เชียงราย ถ้าย้อนกลับไปได้ก็ขอไปอยู่ที่เชียงรายแล้วก็โดนโกงแบบนี้บอกเขาแบบนี้ค่ะ ไม่ไม่ไม่ต้องอะไรไม่ติดค้างอะไรส่วนว่าเขาเจออะไรบ้างก็วิบากกรรมของเขา ตอนนี้เขาต้องไปอยู่ใน ชนกลุ่มน้อยที่พม่าที่ รู้ใช่ไหมคะชนกลุ่มน้อยพม่าที่เขาผลิตยาขายยาน่ะก็ต้องไปรับใช้พวกนั้นน่ะเพราะตัวเองทำไว้คือคือคือมาทำกับคนที่ไม่ได้คิดร้าย แล้วพอเราปฏิบัติสูงขึ้นสูงขึ้นเขาจะยิ่งต่ำลงต่ำลงโดยที่แม่ชีไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดเขานะคะอโหสิกรรมเขาแล้วแต่เขาจะยิ่งตกนรกมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็ขุมลึกขึ้นนะคะมันมันเป็นไปแบบนั้นนะคะเหมือนที่พระเจ้าขอบคุณพระเทวทัตแล้วท่านต้องมีอันเป็นไปโดยที่พระเจ้าก็ไม่ได้อะไรท่านนะคะมันมันเป็นแบบนั้นนะคะ ก็เลย ก็เลย ไม่เคยเล่าหลวงพ่อเนาะอ่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อแต่วันนั้นเกิดจากสองคนนี้โทรมาก็เลยได้เล่าท่านท่านก็เลยบอกว่ามันเป็นประโยชน์ ให้แม่ชีเล่าคนอื่นเป็นวิทยาทานหน่อยว่า คนอื่นอาจจะมองว่า <laughs> แม่ชีมีพร้อมทุกอย่างสุขสบายจริงๆ จริงๆแม่ชีเจออะไรหนักๆมาเยอะตั้งแต่เด็กนะคะ เอ่อ จะลดความตายก็หลายรอบตอนสร้างบารมีค่ะหลับใน เกือบชนสิบล้อก็มีค่ะ แล้วก็ต้องขับรถไปสร้างเจดีย์สร้างวัดคนเดียว คือจริงๆผ่านอะไรมาเยอะมากแต่เป็นคนที่ จะพยายามบำเพ็ญสิบทัศอะค่ะคือมีความเพียรอดทนแล้วก็ ไม่ค่อยบ่นอะไรค่ะคือคือทำไปตามหน้าที่ทำไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็เป็นคนที่อันนี้สำคัญมากคือมองบวกอะค่ะ อย่าไป ยึดกับอดีตกับอนาคตเพราะว่ามันไม่มีอยู่จริงอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยพระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกว่ามันเป็นประโยชน์อยากให้เล่า เมื่อก่อนไม่กล้าเล่านะคะแต่เดี๋ยวนี้เล่าได้หมดค่ะเหมือนนางปตาจาราค่ะ ก็มันผ่านมาแล้วแล้วมันไม่มีอยู่จริงอ่ะ มันก็เล่าได้ค่ะมันก็ไม่ได้เจ็บปวดอะไรแล้วก็ขอบคุณเหตุการณ์นั้นด้วยค่ะหลวงพ่อ
พระครูธรสรุปหน่อยเป็นไงบ้าง สอนกรรมฐานในลูกศิษย์หลวงพ่อแพรนะ มา มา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 สรุปหน่อย พระเถระ
ขอโอกาสพระเดชพระหลวงพ่อที่เราอย่างสูงแล้วก็ได้ฟังแม่ชีแล้วก็ก็ต้องยอมรับว่า หนักกับเราพันเท่าสมั้งเลยนะโอ้โหเสียเงินเป็นสิบสิบล้านแล้วก็ คนไม่มีอุปนิสัยปัจจัยอย่าง โยมก็อยู่ไม่ได้แล้วนะ ใน โลกนี้สูญเสียมหาศาล แล้วลูกก็ไม่สบาย นะก็เห็นทุกข์เห็นธรรมอย่างที่ว่าเนาะ เอาของผมนะพ่อ ที่มานี่ครับว่า <laughs> ก็บอกตรงๆเลยว่าไม่เคยเหมือนกัน <laughs> ไม่เคยได้เห็นนะเห็นว่าหลวงพ่อท่านยกมือ พระมหาคณินท่านมาจรัญนี่ก็ ปีเดียวกันนะแล้วก็มาด้วยกันในครั้งนี้ก็โดยไม่ได้นัดหมายนะ ไม่ได้นัดหมายกันมาเลย ปีจอเนี่ยสามจอเลยนะไม่อยู่ด้วยกันเนี่ยข้างๆเลยนะ ก็ได้รับความเมตตาของพ่อสมพงษ์อย่างสูงเนี่ย เพราะว่าผม เองก็ พูดตรงๆว่าผักไม่ค่อยเจอไม่กลัวที่วัดมีแต่หมูก็ไก่นะ ก็เป็นเรื่องที่ไม่อยากไม่อยากลงเลยส่วนใหญ่ก็จะเลือกกับข้าวที่บิณฑบาตมาผักๆบางอะไรบ้างตำส้มบางอะไรบ้างเนี้ย นะถือว่าร่างกายสดชื่นนะ สดชื่นจริงๆแล้วก็ถือว่าในรอบปีที่ว่าเดินต่อเนื่องที่สิบหกกิโลเนี่ยนะ <laughs> ไปกับหลวงพ่อก็ห้าโลสิบโลก็เพ่นแล้วนะแต่ทีนี้ถือว่ามายาวเลยนะ แล้วก็สงสารที่วัดพระครูสิริก็หนักเลยนะที่วัดนั่นนะเพราะว่าปกติก็งานช่วงนี้จะหนักปลายปี แต่ก็ต้องตั้งสัจจะแล้วก็ต้องมานะเพราะเรามีกฎเกณฑ์กติกากัน ก็บอกตรงๆว่ายกมือเนี่ยไม่เคยไม่เคยได้ลึกนะแค่ท่ากันไม่ครบแล้วสิบสี่นะแต่ทีเนี้ย แต่มาดูมาฟังหลวงพ่อสมพงษ์ห้าสิบเก้าปีเดียวกับพี่ชายปีมะเสงนะพ่อนะ มาเสงนะพี่ชายคนโตปีมะเสง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะสว่างยังไม่ได้นะเอาค่อยๆปรากฏว่าไม่ไม่รู้เรื่องเรื่องนี้เลยที่เขายกกันหลวงพ่อเทียนก็หลวงพ่อเทียน ก็เคารพแต่ว่าไม่รู้ลึกธนาคารดินก็ยกหลวงพ่อก็ยกนะแต่นี้มาในไฟบังคับแล้วนะเราก็ต้องยกใช่ไหมฮะแต่ทีเนี้ยหมายความว่าหลวงพ่อสมพงษ์อธิบาย ทีนี้ที่มันแวบเข้ามาเหมือนกันนะแต่ไม่ฟ้าผ่าเหมือนโยมนะ ไอ้แวบของเราเนี่ย มันแวบว่าไอ้ยกมือเนี่ยเอ้ามันก็เข้าเขานะเพราะหลวงพ่ออธิบายเราก็นั่ง แต่ว่ามีข้อเสียคือช่วงนี้ตาแพ้แสงซะหน่อยแต่มาที่นี่ไม่ได้หยอดตานะอันนี้คุยหน่อยนะสิบห้าวันนะพ่อนะสิบห้าวันแล้วกุฏิอยู่วัดโยมเอาไม้เป็นแผงเลยแทบจะค่อนกุฏิแล้วรู้ว่าเรา แสงมันเข้าตาตาหยีนะคงจะโทรศัพท์ดูท่าแล้วนะแล้วก็เคยไปยิงวัวด้วยเด็กๆนะ <laughs> หมาแล้วเริ่มกำเริ่มหมาแล้วนะวัวมันชอบแหกคอกไอเราก็ดักไอ้ตัวไหนวะโอ้ไอ้ตัวนี้เองโอ้มันก็เปรี้ยงเลยยิงโดนตามันโอ้โหน้ำตามันร่วงอ่ะ ตามันฝ่อไปเลยบอกเขาเป็นกรรมเก่าเราท่า ก็ยอมรับแต่มาที่นี่ไม่ได้หยอดตาเลยนะเพราะอะไรลืมเอามา <laughs> ลืมเอามา ต้องน้ำฝนหลวงพ่อเนี่ยดูแล้วเขาทาดีเหมือนกันนะว่าน้ำจากภูเขาเป็นเกลือแร่อะไรอย่าง ก็ก็อยู่ได้แต่ตาจะหยีผมผมไม่ใช่ไม่ใช่ซึมเพราะหาหลวงพ่อตาหยีมองใกล้ๆไงหยีเลยแต่มองไกลนี่ได้ เทศสองชั่วโมงครึ่งเนี่ยโยมไม่ลุกเลยนะไม่ใช่คุยนะวัดสิงห์เนี่ยจะไปเทศห้าธันวาบอกไม่อยู่แล้วอยู่ชัยภูมิแล้วไปฟังเขาเทศบ้าง <laughs> ต้องสอนเราบ้างนะสอนตัวเองบ้างเออปรากฏว่า ปรากฏว่าไม่ได้ใช้จริงๆนะตรงนี้ไม่ได้ใช้นะยตาข้อหนึ่งแล้วสุขภาพดีขึ้นนะหลวงพี่กุ้งก็เดินเข้าท่าแล้วเริ่มตรงแล้วกลับไปจะเดินนำหน้าเจ้าวาดดูท่าแล้วนะนะวัดเดียวกันนะอันนี้คือคือมองเนี่ยที่ย้อนว่าเออหลวงพ่อท่านบอกว่าอายก เราทำท่าได้แล้วสิบสี่ท่าแต่ที่มันแวบขึ้นมานะไอ้แวบกี้นะแวบคุณโยมแวบบรรลุธรรมนี่ไอ้แวบเราแวะคิดนะจีนะไปสนึกนะ ก็บอกว่าเอ๊ะ ไอ้สิบสี่ท่าเนี่ยนะแล้วหลวงพ่อ ยกขึ้นมาเนี่ยเอาหลวงพี่วัจนสุตบอกว่าเหมือนกับไทเก๊กแต่ผมนึกก่อนแล้ว ผมคิดว่าเนี่ย หนังจีนเด็กเราดูเนี่ย อย่าจำก่อนฟ้ามันจะมีแปดอรหันต์ แล้วก็มีด่านเนี่ยห้าด่านนะแล้วมาตรงกันนะแปดอรหันต์นี่มรรคหนึ่งแปด ไอ้ห้าด่านนี่คือทินมิทะนิวรณ์นี่เนี่ยเข้าใจแล้วเนี่ยนะง่ายๆเลยนะเอ๊ะมันแวบเข้ามาเออใช้ได้ เราจะไม่เครียดจะปฏิบัติใช่ไหมพ่อบอกอย่าไปเครียดอย่าไปเก่งอย่าไปอะไร ไอ้เราก็พุทโธกับยุบหนอพองหนอพุทธสถิตก็เรียนด้วยกันนะแต่ท่านพี่แต่ทีนี้มันปรับกันได้ อันนี้ก็คือตื่นสติตื่นรู้แต่ต้องยอมรับว่าไม่จริงๆไม่ง่วงนะเพราะเราเดินมากกว่านั่งใช่ไหมง่วงก็คงจะล้มอ่ะนะ แล้วก็วิบากกรรมเหมือนกันไป ลู่ไหนไม่ได้เห็นนะรับไม่ได้เลยเดินบางทีบางทีเราเท้าไม่คุ้นไงนะมันก็โอ้โหหลับไม่ได้เลยมีแต่กระทบกระทบกระทบเนี่ย นะเราไปลู่ที่เรื่องเรื่องแล้วไปเช้าเขานะหมูแปรงฟันบางอะไรบ้างนะเขาเลือกลู่ดีๆมีแต่ดินมาแล้วเราไปก็เจอลู่ดีๆแต่มันก็ให้ดีในวิกฤตมีโอกาส พอแล้วพอนะ <laughs> เดี๋ยวสว่าง
อ่ะเนี่ยฟังนะฟังแล้วต้องดูฟังให้เป็น บอกแมว สีอะไรก็ได้ให้จับหนูได้ ยายี่ห้ออะไรก็ได้ให้รักษาโรคหาย ตรงนี้พวกเรา อาชีพเดียวกัน อาชีพนักบวช หุ้นเดียวกันหุ้นพุทธเจ้าพุทธบริษัทเราหุ้นใหญ่ และเป้าหมาย จะยังไงก็ตามปฏิเสธไม่ได้เราจะตามศาสดา แล้วศาสดาเราพาไปไหน เนี่ยถ้าจริงๆเนี่ย ถ้าเรา ตกลงไปข้างหน้าด้วยกันไม่ต้องกลับอะไปได้ไหมล่ะ พร้อมไหม พร้อมไหม เนี่ยเนี่ยมันต้องถามนะถามถามสภาวะภายใน ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อะไรหรอก พร้อมไหมโอ้ยผมยังเนี่ยถ้ามีตรงนี้ ยังห่วงวัดยังไอ้ไอ้เครื่องมัดในใจ นั่นแหละคืออันตราย เป็นภาระที่เราต้องสละออกมาให้ได้ เราต้องซื่อสัตย์กับอาชีพตัวเองไง มันมันต้องถามถามตัวเองบวชทำไม บวชทำไมทิ้งพระละพ่อละแม่ทิ้งญาติพี่น้องมา มันใช่รอยที่ว่าเออเราเราได้ทำหน้าที่นั้นไหม ผมถามตัวเองตลอดเนาะเฮ้ยบวชมาทำบวชมาเนี่ยเราเราเราได้เดินตามตามไอ้รอยที่ศาสดาที่พระองค์ สร้างรอยไว้ให้เราไหม บางทีไปนะไปไปเจอพระถึงขอโทษนะพูดถึงบางทีเจอพระแล้วก็คุยบางองค์ที่ท่านไปเป็นอาจารย์สอนนี่โน่นนี่เนี่ยต้องไปเซ็นชื่อไปไหนไม่ได้เนี่ยผมผมนึกตรงนี้เลยนะเฮ้ยมันเข้าเรือนจำนี่ มันทักโทษนี่ไปไหนก็ไม่ได้ ไปไม่ได้เดี๋ยวต้องกลับมันมันระบบนี้ไงผูกไว้ แล้วมีบางองค์เป็นอาจารย์มจร ก็คุยฟังบอกเนี่ยผมไม่ได้ใช้เลยเนี่ยเงินเรียนเอาไปให้ส่งหลานเรียนเนี่ยมัน เราไอ้ ลูกเหมือนน้องสาวบ้างเอามาฝากเรียนสอนแล้วมันอยู่อารมณ์นี้ เลี้ยงเลี้ยงลูกไม่มีลูกเลี้ยงหลานส่งคนนั้นคอยรับผิดชอบผมฟังแล้วเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยมันทำไมเงี้ย มันใช่เหรอ เนี่ยแล้วระบบคณะสงฆ์เราเป็นอย่างนี้เป็นเส้นทางนี้แล้วท่านจะไปเอาอะไรกัน มันคือคุณค่าเราหมดไงมันไม่คุ้มไง นั่นทำงานแบบชาวบ้าน ดูสิชาวพระเราทำงานแบบชาวบ้านน่ะ มันไม่ใช่งานในจิตวิญญาณมันไม่ใช่ เนี่ยถ้าเราทำแบบนั้นนะเจ้าชายสิทธัตถะไม่ต้องออกวังหรอก แค่สงเคราะห์ช่วยโน่นช่วยนี่เดือดร้อนเราเราทำแบบนั้นนะ เจ้าชายสิทธัตถะไม่ออกมา ฉะนั้นผมเพิ่งบอกว่าพวกเรานะมันต้องปลุกจิตสำนึกขึ้นมาไม่ใช่ว่าอวดดีหรอกไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่ามันเป็นหน้าที่ที่เราต้องทำต้องประเมินตัวเองเป็นยังไง แล้วผมกล้าพูดไงให้ผมเดินออกจากวัดผมไปได้ผมไปอ่ะ ไม่ผมกลับผมไป จริง นะ เนี่ยที่พวกเราผมอยากจะเนี่ยพวกเราเนี่ย ถ้าพวกเราไม่มีถ้าไม่มีตรงนี้นะ ผมพร้อมทิ้งด้วย ผมบอกเลยในวัดเฮ้ยถ้าหนึ่ง เคยคุยกันนะนะถ้าพวก ครูสิริพวกนี้ผมจะคุยกันบอก ถ้าทำบาลีไม่ได้หนึ่งทำเป็นพระเอาไม่ได้เลิก ถ้า ผมลองแล้วเนี่ยถ้าถ้าพวกเราที่ทำพาพวกเราทำมาเนี่ยจะยังไงก็ตามที่พยายามทำมาจะโดนบ่นบ้างจะโดน อะไรบ้างผมที่ผมทำทำทำหูทวนลมทำมาเนี่ยแต่ก็ผมสังเกตไงเฮ้ยไปได้ไหมถ้าไปไม่ได้ผมก็ทิ้งผมไม่ทำหรอก ผมพร้อมทิ้งนะแต่ว่าวันนี้เออเฮ้ยมันเป็นไปได้ไหมแล้วของเราเริ่ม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 โชว์ได้ไง จะยังไงก็ตามคณะสงฆ์สิงห์บุรีนี่มันก็ได้รับการชื่นชมนะผมว่าของเราอ่ะ มันอวดได้ที่อื่นก็ชมเฮ้ยสิงห์บุรีเฮ้ยสิงห์บุรีเรามีกิจกรรมคณะสงฆ์เราทำกันกับเพื่อนคณะสิงห์ของเราของเราท่านดูสิมันเขาเราเราเคลื่อนไหวในทุกงาน มันเนี่ยดูนะต้องดูงานเอ้าจังหวัด งานจังหวัดก็ทำอยู่สังฆาธิการเราก็มานะแต่ตอนนี้งานใหญ่ลงมาที่ว่ามันเราทำได้หมดอ่ะ เจ้าคณะจังหวัดไม่อยู่ก็ได้ที่ไหนก็ได้ มันเรางานเราอยู่อ่ะเอ้า มันไม่ใช่นะไม่ใช่เอ้ยจังหวัดต้องอยู่นะไม่ใช่จังหวัดไม่ต้องอยู่ เราลบได้หมด เราต้องทำตรงนี้ผมอยู่วัดพระนอนเนี่ยผมถามดิบางทีผมไปนอนแล้วอ้าวผมไปแล้วเนาะไปแพร่นะมีรายงานมาจังหวัดรายงานเอ้ยทางราชการมไอ้มาไทยสั่งมาจัดงานนะโอ้ย ถามเอ้ยไปเข้าไปเถอะวัดพระนอนทำได้ ไม่ต้องกลับผมไม่ต้องกลับหรอก คือนี่ความงามของคณะสงฆ์ความสามัคคีความพร้อมเพรียงแล้วเราก็ยังดีนะมันยังมีจุดเลือกให้ไงเออมีเนี่ย ทำแสงเทียนเนี่ยกัลยาณมิตรพระปี สมพนัสเนี่ยผมพยายามส่งไปตามนี้นะผมไม่ได้ผมไม่ได้ว่าจะมั่วซั่วนะไปได้ทำอะไรไปแล้วเอ้ยผมเห็นว่าเฮ้ยกลับมาพวกเราดีขึ้นเว้ย มันกัลยาณมิตรไง เราก็ทำแบบถ้าเราไม่มีเนี่ยมันคนเดียวเราไม่สามารถทำได้ผมทำไม่ได้อะ พยายามทำแล้วมันก็เออไม่ไม่ไม่สามารถที่จะ ช่วยให้มันเป็นรูปร่างที่สมบูรณ์ได้ ตอนนี้แบบเราเริ่มชัดขึ้น นะพระครูเนี่ยพระครูประหลัดศิริวัฒน์อ้ำไป ที่ท่านไปจำพรรษา นะจำพรรษาที่ สกลนครที่โสภณัฐมาเนี่ยท่านไปได้สัมผัสอะไรมาแล้วทำก็โครงการกันมาโครงการพระ สร้างสถานทายาท นะสู่แดนพุทธภูมิทำด้วยความหวังนะว่าอยากสร้างพระนะโอ้ลงทุนสูงนะไม่ได้อะไรเลยลงทุน ไม่มีตังค์เราลงทุน อย่าถามหาอาจารย์ลานมันไม่มีหรอกวัดพระนอนไม่มีได้เลยเหลือนะมีแต่มีแต่เขาเนื้อทั้งนั้นแหละถ้าเอาปัจจัยนะ แต่เราอยากทำเราอยากให้พระผมอยากได้สร้างรอยไว้เอาพระลงทุนไปไม่ได้มีอะไรไม่มีไม่ไม่มีไม่ทุนกองเหลือเฟือมาทำไม่ใช่หรอกทำด้วยแบบบางทีเปล่าๆเลยอ่ะ ปีแล้ว บวชพระอินเดียใช่ไหมเปิดวัดเนี่ย มีเงินเท่าไหร่นะสี่พันนะ ต้องถาม บวชพระแต่มันก็เสร็จนะแปลกไหม ไม่ได้ผมลงโน่นเหนื่อยโน่นพระครูสิริมั่งโอ้โหอาจารย์เอาเอา จีวรไว้พอผมคิดโครงการก็โชคดีอย่างแล้วผมมี คือเนี่ยพวกพวกช่วย คิดโครงการอย่างเดียวผมทำแล้วนะเออพวกเอา เอาช่วยกันแล้วเขาช่วยกันแล้วบอกพระ เราทำได้นี่คือพลังศรัทธาต้นทุนสูงไงต้นทุนไม่ต้องไปของบประมาณ วัดพระนอนไม่เคยรอนะผมทำไม่เคยไม่ไม่เรื่องงบประมาณทีหลังทำ แล้วทุกอย่างก็มาเนี่ยเราเริ่มทำแล้วมา เราถ้าเราไปรองอรบประมาณไปของงบประมาณบอกไม่มีเงินโอ้ยเราดูถูกพระเจ้านี่หว่า เฮ้ย ทำไมไปดูถูกพระเจ้าวะ เข้าใจไหม เฮ้ย พระเจ้าศีลมันอศีโลศีเลนะโภคสัมปทาไงศีลมันเป็นโภคะไงทำที่ ทำไมอ่ะนี่คือพระเจ้าสมบัติพระเจ้าให้เรามานี่บางทีโอ้ยไม่ทำไม่มีงบประมาณคนโอ้ตายไม่ทำทำไม ไม่ทำทำด้วยอริยทรัพย์เราสิศรัทธาเนี่ยถ้าพระตถาคตตั้งมั่นดินี่ทำได้นะอยู่ทำได้ทำได้หมดแหละ เทวดาต้องดูแลเราสิเราตั้งใจไงผมก็ ตั้งใจนะทำทำทุกอย่างถวายพุทธเจ้าบูชาพระ พระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ประทานประทานเส้นทางให้พวกเรา จริงนะคิดให้ดีเนี่ยแต่เรามาทำตรงนี้มันเป็นมหากุศลตั้งใจให้ดีแต่ท่าน อย่าคิด นะ อย่าไปอย่าไปทำร้ายตัวเองทำร้ายตัวเองคือหมายถึงไปไปปรามาสอุ้ยตายเลยนะตายนั่นอย่างเดียวนะท่านนรกหมกไหมไม่ได้ผุดได้เกิดจะเจอพระเจ้าไม่ไม่ทราบเลยนะทำเล่นไปนะ เนี่ยมีโยมโยม เอาเอาหลานมามาบวชที่วัด มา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 บวชเป็นเณรที่วัดพระนอนนั่นแหละเขามามามาขอจีวรมาขอจีวรจะไปถวายพระที่ศรีลังกา เขามานั่งคุยกันคุยถึงอินเดียคุยถึงอินเดียแกก็บอกว่า โอ้หนูนี่อยากไปจังเลยอินเดีย แต่ไม่ไม่ได้ไปไม่ได้ อยากไปมากเลยนะแต่ไปไม่ได้ไม่รู้จะเป็นวิบากหนูหรือเปล่าคือคือเขาเคยปรามาสไว้ไง นี่เพื่อนเขาเป็นไฮโซเที่ยวยุโรปอเมริกาเขาเที่ยวไปทั่วทีนี้ มีเพื่อนชวนไปไปอินเดียบอกเธอไปเที่ยวอินเดียกันไหม เขาพูดอย่างนี้รอให้ไม่มีประเทศไปซะก่อน รอให้ไม่มีประเทศไปซะก่อนที่จะไปเขาบอกเพราะว่าอินเดียเมื่อก่อนจะได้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 สกปรกนะไปเจอขี้อะไรเงี้ยมันทุกอย่างมันจะ ดีตรงนี้ไงเขาก็รังเกียจนะได้ฟังแล้วก็รังเกียจแล้วไง แล้วพูดคำนี้จะเป็นวิบากหรือเปล่าตั้งใจนะไม่อยากไม่ใช่ว่า ตั้งใจจะไปแต่มีเหตุไปไม่ได้ จากนั้นท่านปฏิบัติอธิษฐานผมอธิษฐานไงขอให้เจอปฏิบัติธรรมที่เป็นสัมมาทิฏฐิได้บรรลุธรรมที่เป็นสัมมาทิฏฐิผมผมอธิษฐานตรงนี้นะเวลาผมอธิษฐานคนเดียวผมจะอธิษฐานทำงานแทนพระเจ้าแต่ว่าดูแล้วมันมันไม่รู้นะผมอธิษฐานมันมันคล้ายๆว่าเอ๊ะมันถึงเวลาก็ไม่รู้ก็อธิษฐานด้วยความตั้งใจแต่ถึงเวลาเอ๊ะก็เราก็ไม่ได้มีความสามารถอะไรโอ้ยมันไม่มีอะไรความฉลาดมันไม่ได้มีอะไรที่มันนั่นอะไรแต่ว่าถึงเวลาเอ๊ะเราก็ได้ทำอ่ะได้ทำสิ่งที่เราได้ทำ แล้วได้ทำได้ทำในสิ่งที่เราคิดว่าเราไม่น่าจะได้โอกาสได้ทำไปได้ยังไงพาเราไปได้อ่ะ ไม่ได้ธรรมดานะ ก็คิดดูย้อนไปเนี่ยเราเดินตามควายอยู่อ่ะ มันไม่ได้มีอะไรต้นทุนไม่มีเลย แต่มีตัว บวชมา อย่ามาครูอาทร เออยังโชคดีนะมีหลวงพ่อแพรถูก ผม ไหม ผมมาอยู่กับใครอ่ะ อุปชาเป็นนักธรรมโท เจ้าคณะตำบลชั้นโทบ้านนอก อยู่รอบไปด้วยหลวงตาเงี้ยมันไม่มีเลยอ่ะไม่มีต้นทุนเลย เอาอยู่นี่อยู่กับครูบาอาจารย์อยู่ว่าแพรเป็นเกจิมีชื่อมีเสียงมีอะไรเนี่ยมันมันคนต้นทุนมันต่างกันมากเลยท่าน มันเยอะมากต้นทุนไม่มีมีอะไรเลยอ่ะโอ้โหมันมองเลยดิบๆเลยนะดิบๆไม่มีการศึกษาไม่มี นี่อยู่อะไรคุณพ่ออยู่แล้วพวกเราพอเกิดมาเนี่ยโอ้ยรอบตัวหมดเนาะเห็น นะครับท่านดูเลยเนี่ย ไหม โอ้เห็นต้องมาต้องเด็ดเทนเจ้าคุณชั้นโน้นชั้นนี้โอ้ยผมไม่เห็นเลย มาหาไม่เห็นเลย <laughs> ไม่เห็นเลย เนี่ยแต่ว่าตัวที่ทำมาพาเรามาได้ศรัทธา ศรัทธาตัวเดียว นะ ตั้งใจศรัทธาด้วยความศรัทธามาด้วยศรัทธาล้วนๆตั้งใจ ไอ้ศรัทธาเป็นแรงขับไปเราไปเจอตะแหวงหาขวนขวายไปโน่นก็เจอนะเจอกัลยาณมิตรขออธิษฐานให้เจอ พ้นจากทำพ้นจากคนพาลน่ะไม่
ศรัทธาจัดเป็นธรรมเบื้องต้นในอันที่จะทำให้บุคคลได้ประกอบคุณงามความดี เป็นบุญกุศลขึ้นมา และศรัทธาที่จะเกิดขึ้นได้นั้น ย่อมต้องอาศัยวัตถุอันเป็นที่ตั้งแห่งความเชื่อ ได้แก่พระรัตนตรัย ผลของกรรม และศรัทธานั้นเมื่อเกิดขึ้น ย่อมทำให้เกิดความผ่องใส ไม่ขุ่นมัว สามารถดำเนินไปจนเข้าถึงปีติได้